อาจารย์อยู่ในดวงใจผมเสมอนะครับ
เออให้ท่านท่านสมยศยืนตรงตรงนี้นะ
ได้ครับได้ครับ
แขนสั้น
เป็นอย่างเงี้ยเหรอ
เอาละก่อนนะ
เปิดไมค์อ่ะ
ท่าน
พูดเลย
ว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ กับผมในนามของนักเรียนนายร้อย ตำรวจรุ่น สามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเราก็ เรียนหนังสือกันมาเนี่ยอย่างน้อยก็สี่ปีนะครับ พวกเราเข้าเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่น สามสิบเอ็ด เนี่ย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แล้วก็เรียนร่วมกันมาตลอดระยะเวลาสี่ปีสำเร็จการศึกษาเข้าเมื่อวันที่ สิบ นะครับครับเมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จากนั้นก็ ร่วมกันออกมาทำงานปฏิบัติหน้าที่นะครับในส่วนราชการต่างๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตลอดระยะเวลาที่ร่วมเป็นเพื่อนนักเรียนก็ดีนะครับหรือว่าที่เราได้ออกมาปฏิบัติหน้าที่ราชการ ในหน้าที่การงานต่างๆในหน่วยงานต่างๆกันเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสพบปะ พูดจากันอยู่เสมอนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกันในบางหน่วยบ้างหรือลักษณะงานร่วมกันบ้างนะครับ ก็อยากจะเรียนท่านว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าที่พวกเรามาในวันนี้เนี่ยก็อยากจะมาขอแสดงความยินดีนะครับ ก็นับเป็นเกียรติยศนะครับนับเป็น ความภาคภูมิใจนะครับของนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่น สามสิบเอ็ดครับซึ่งมี ท่านเนี่ยเป็นเป็นกำลังสำคัญครับ แล้วก็พวกเราเนี่ยที่มาในวันนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใกล้ๆไม่ไกลมากนะครับที่เหลือที่อยู่ต่างจังหวัดก็อยู่ปฏิบัติหน้าที่แต่ทุกคนก็ส่งกำลังใจมานะครับ ก็อยากจะเรียนว่าที่กตชนะครับได้มีมติครับให้ความไว้วางใจ แล้วก็ อนุมัตินะครับให้ท่านดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งขณะนี้ก็รอ พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับแต่ในระหว่างนี้เนี่ย ก็อยากจะเรียนว่านอกจากเราจะมีความภาคภูมิใจนะครับในสิ่งที่ เราได้มีตัวแทนนะครับนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นสามขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นท่านแรกนะครับ แล้วก็สิ่งที่ท่านได้กรุณาให้สัมภาษณ์ได้แสดงวิสัยทัศน์ในเบื้องต้นครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเทิดทูนสถาบันเรื่องความมั่นคงนะครับเรื่องของการที่จะให้ทุกคนได้ อนุรักษ์สามัคคีกันในองค์กรนะครับเรื่องที่อยากจะทำให้พี่น้องประชาชนได้มีความสุขจากการรับหน้าที่ของตำรวจหรือแม้กระทั่งการดูแลตำรวจชั้นผู้น้อยทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นเรื่องที่
จูน
ที่ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนและสังคมนั้นก็
จูนจูนบอกพี่อั๋นเอาถ่านไมค์มาให้หน่อยดิ
รู้สึกประทับใจนะครับพวกเราที่มาในวันนี้ก็ประทับใจและก็พร้อม
ข้างหลังอ่ะ เออ เอาถ่านของพี่อั๋นมาดิ แบต
ที่จะทำงานสนองนโยบายของท่านอย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะตำรวจชั้นผู้น้อยนั้นพวกที่เราทำงานอยู่ในพื้นที่ก็ทราบดีว่าเป็นกำลังสำคัญนะครับในการที่จะเข้าไปดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนไปสร้างความสุขเพราะนั้นสิ่งที่เป็นนโยบายเป็นวิสัยทัศน์ของท่านที่อยากจะดูแลตำรวจชั้นผู้น้อยนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรียกเรียกว่าตรงเป้านะครับแล้วก็เกาจุดที่คันก็จะเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจซึ่งในที่สุดผลงานที่สำเร็จก็จะเกิดกับพี่น้องประชาชนนะครับ
วันนี้ถ่านจะหมด
พวกเรานั้นอยากจะเรียนยืนยันกับท่านนะครับที่จะดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำองค์กรซึ่งมีข้าราชการตำรวจมากกว่า สองแสน นายเป็นองค์กรขนาดใหญ่และก็ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน
พี่โป้งไม่ พี่โป้งอ่ะ
พวกเราเป็นฟันเฟืองเล็กๆส่วนหนึ่งนะครับจะจะทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่นะครับกับพี่กับน้องในองค์กร ในส่วนของผมที่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นผมก็ยืนยันว่า รองผู้บัญชาการตำรวจทุกท่านนะครับ แล้วก็คนทุกคนในองค์กรนี้ก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับท่านอย่างเต็มที่นะครับด้วยการนำของท่านด้วยวิสัยทัศน์อะไรของท่านต่างๆแม้ว่าจะมีเวลาไม่นานนักแต่เราก็เชื่อมั่นว่าด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทการคิดต่างการทำต่างการสิ่งที่ท่านได้มีความตั้งใจในทำหลายๆเรื่องก็ได้ปรากฏให้เห็นชัดแล้วว่าองค์กรของเราพี่น้องประชาชนได้รับผลประโยชน์นะครับได้รับประโยชน์จากการนโยบายของท่านอย่างไรนะครับสำหรับผมเองในขณะที่ดำรงตำแหน่งเลขาธิการปปส ก็ได้มีโอกาสทำงานใกล้ชิดกับท่านในฐานะที่ท่านรับผิดชอบเรื่องงานยาเสพติด ก็อยากจะเรียนว่าสิ่งที่เราได้รับความร่วมมือจากท่านนั้นเป็นเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานด้านการปราบปรามยาเสพติดซึ่งเป็น นโยบายสำคัญของคสช.และของตำรวจนั้นเป็นอย่างดี ก็หวังว่าการทำงานด้านความมั่นคงก็ดีการทำงานในด้านอื่นๆก็ตามในหลากหลายมิติซึ่งเป็นงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงปัญหายาเสพติดนั้น
จูน
ก็จะได้รับการดูแลแก้ไขอย่างเต็มที่
จูน
นั้นผมทุกคนเนี่ยในนามของนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นสามสิบเอ็ดนะครับทั้งที่อยู่ที่นี่และก็ที่ไม่ได้มานั้นก็
พี่อั๋น
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะ ร่วมมือร่วมใจนะครับในการทำงานกับท่านในฐานะที่ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำองค์กรแล้วก็ในฐานะที่ท่านจะนำ องค์ความรู้และก็แนวคิดต่างๆไปสนองตอบกับความต้องการของสังคมและกับพี่น้องประชาชน ก็ขอแสดงความยินดีและก็เป็นกำลังใจให้ท่านนะครับสิ่งใดที่ท่านคิดว่าเห็นจะเป็นประโยชน์ก็ขอให้ใช้พวกเรานะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดก็ตามเราก็จะ ผสมประสานองค์ความรู้แนวคิดอะไรต่างๆความสามัคคีกับทุกภาคทุกส่วนรวมถึงพี่น้องทุกรุ่น ทุกเหล่าในองค์กรนี้เพื่อที่จะขับเคลื่อนให้เป็นไปตามนโยบายของท่านทุกประการครับขอบคุณครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ นักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นสามสิบเอ็ดนะครับ ที่มาให้กำลังใจผมนะครับ วันนี้ในโอกาสที่ผมได้รับเกียรติและได้รับความไว้วางใจจากทางท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็ทางคณะคสช.ที่มอบหมายหรือให้ความไว้วางใจผมได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็จะทำหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายถึงว่าจะเป็นภาระซึ่งที่ต้องรับชอบสูงในวันข้างหน้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเราเป็นราชการตำรวจนะครับ กินเงินเดือนซึ่งเป็นภาษีของราษฎร เรารับอาสาเข้ามาทำงาน เราก็ต้องทำงานให้เต็มที่ให้คุ้มค่ากับเงินภาษีของราษฎรนะครับ ตรงนี้ผมก็ยืนยันกับเพื่อนๆนะครับ ทุกคนทุกๆคนว่าผมจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เพื่อผลประโยชน์หรือความผาสุกของพี่น้องประชาชน แล้วก็จะทำให้สมศักดิ์ศรีของนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นสามสิบเอ็ด
ขอบคุณครับ
พี่ขออนุญาตจับมือแสดงความยินดีนะครับพี่
ท่านคะ
อ่าทางทางนี้ด้วยครับทางนี้ด้วยครับทางนี้ด้วยครับ
โอกาสที่รุ่นสามเอ็ดจะมีผบตรสองคนเป็นไปได้ไหม
เดี๋ยวจับมือก่อนครับจับมือก่อนครับนี่จับมือทำงานฮะจับมือทำงานครับครับขอบคุณครับ
ท่านคะวันนี้ได้พบกับท่านประยุทธ์ไหมคะท่านมี